ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม กับเช้านี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ลำไยนะครับ แล้วก็น้องแสงขึ้นป่าพร้อมกันครับวันนี้แต่น้องแสงจะได้แยกก่อนเพราะว่าพ่อควานเห็นมีหญ้าเยอะอยู่เนาะบ้านคุณยายนะครับผมเนาะสวนคุณยายนะครับเดี๋ยวคุณแม่ลำไยก็จะยาวยาวไปเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินพร้อมกันว่านางจะมีปฏิกิริยายังไงเนาะ นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็ดูนะครับผม ทางนู้นก็อ้อนแม่อย่างเดียวเลยครับผมเนาะ อ้อนแม่นะครับผม อ้อนแม่ทาน <laughs> แสงแสง โอเคครับ เดี๋ยวก็ให้คุณแม่ลำไยเนาะรอน้องแสงก่อนแป๊บนึงนะครับผมเนาะ ว่าพ่อควานต้องโยโซ่น้องแสงแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับแม่จ๋าโอเคครับผม
ออกเดินทางแล้วนะคะ วันนี้ก็พาน้องแสงเดินไปพร้อมกับคุณแม่ลำไยนะคะ ไม่รู้นะคะว่าคุณแม่ลำไยจะมีปฏิกิริยาแบบไหนเนาะที่ไม่มีพ่อควานเดิน
เอา
ตามก้นนะคะ
โอ้ย
ก็มาดูกันนะคะ
เดี๋ยวเรา ต้องฝากน้องแสงไว้ครึ่งทาง <laughs> เดี๋ยวค่อยพาน้องแม่ลำไยขึ้นป่าอีกนะครับ
ก็เอาน้องแสงไปผูกไว้ครึ่งทางแล้วก็ให้คุณแม่ลำไย
เพราะว่าในป่ามันรกมากเดี๋ยวน้องแสงจะ โอ้ย
เอาขึ้นป่าไปอีกทีนะคะ เพราะว่าตรงที่ผูกน้องแสงนี้ก็จะถึงเร็วกว่านะคะ
มา บนหน้า บนหน้ากว้าง พอทุ่มได้กี่ สับมันดีเลยยับนี่ สับมันดีปุ๊บยับตอนนี้เป็นแบบนี้
ดูนะคะ เดินตามก้นกันต้อยๆ
เอาเลยครับลูกไปถึงเลย
ก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะแม่จ๋า
มานี่มา ยายมาตู้อยู่ละกันบ้าตู้บ้าระวัง
ดู คุณแม่
โอ้แน่เลยบ้าตู้
ก็ มีพ่อควานเดินข้างๆอยู่นะคะ ก็พาน้องแสงไปพร้อมนะคะ วันนี้
ให้เขาชินกันครับผมจะได้เห็นกันทุกวัน
จะได้ฝึกให้เขาชินกันนะคะ
มานี่มา มากลิ้งนี่พูดติดชื่อธรรมดา
ก็จะถึงเส้นทางขึ้นป่าแล้วนะคะ วันนี้ก็พา ทั้งเด็กทั้งคุณแม่นะคะ ขึ้นไปเที่ยวป่าพร้อมกันเลยเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งหลังจากที่หย่านมกันมาเนาะ น้องเซงก็ได้ไปเที่ยวป่าพร้อมคุณแม่นะคะ คุณแม่ลำไยของเราก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ ไม่ต้องพา
ก็ถือว่าโอเคครับแม่เดี๋ยว
เพื่อนเดินเป็นเพื่อนเนาะ
จะทำให้เข้ากันได้ครับผม นะคือให้เขาเห็นกันทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกล้องดูนะ
ก็กำลังฝึกคุณแม่กับคุณลูกให้ได้ไปเที่ยวป่าพร้อมกันนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ฝึกน้องไปเรื่อยๆนะคะ น้องจะได้คุ้นชินกันเนาะ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราต้องไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ก็ จะฝึกน้องไปเรื่อยๆ น้องแสงก็อยากเข้าหาคุณแม่แบบเต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าก็เราก็ยังไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าคุณแม่ลำไยก็ ยังมีปฏิกิริยาคือต่อต้านช้างเล็กอยู่เนาะ เขาเรียกว่าคุณแม่ยังระแวงช้างเชือกอื่นอยู่ค่ะ คุณแม่ค่ะแต่ก็ จะพยายามฝึกน้องไปเรื่อยๆค่ะ แต่น้องแสงนี่ก็ยังเลมองอยู่นะคะ
มันที่อยู่เรื่องการคัดมาว่าเรื่องอาจารย์สมมือเด้อแล้วอาจารย์สมจำไม่ได้ดีเลย เป็นคัดไม่ได้แบบที่
ดูนะคะ
โอ้ย มาเลยมา
ก็ยังมีเสียวหลังอยู่นะคะเพราะว่าแม่ควานเดินตามก้นเนาะ
จำก่อนคนนี้ให้ไปก่อน
ก็ให้คุณแม่ลำไยยืน กินหญ้ารอพ่อควานอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะพาน้องแสง แวะเข้าผูกข้าง ข้างๆนี่แหละค่ะคุณแม่จังก็ ใกล้ๆนี่นะคะ ก็ให้คุณแม่ลำไยยืนรอพ่อควานอยู่เนาะคุณแม่ลำไยก็ยืนทานหญ้ารอพ่อควานอยู่ค่ะ ก็ไปดูหลักผูกของน้องแสงนะคะ วันนี้เด็กดื้อของเราได้เข้าป่าค่ะ
วันนี้ไม่ได้เข้าไปครับผม
โอ้ย วันนี้ไม่ได้พาน้องเข้าไกลนะคะ
ทัดในไพ่ไปไหน
นี่ก็คือที่ที่ผูกน้องเมื่อวานนะคะ ก็ผูกน้องตรงนี้นะคะเตียนเลย
มา ดูหญ้านะครับผมหญ้าเยอะแยะเลยแม่ๆเอ้ย
ก็หญ้าเยอะแยะเลยนะคะ ก็
ดูหญ้านะครับ อันนี้พ่อปลาผูกไม่ยาวนะ
หญ้าเยอะแยะเลย หญ้าก็ยาวด้วยนะคะ
ผูกสั้นๆเอา
วันนี้พ่อควานก็จะผูกน้องไว้ตรงนี้นะคะ
ครับจะปลูกไว้ตรงนี้แหละเอามา
จะถึงกล้วยเขาไหมพ่อ
ถึงลงมา
ไม่ถึง ดู จะวิ่งเข้ามาหาแม่ควานนะคะ
เนี่ย มา
ผูกเที่ยวป่าก่อนลูกวันนี้เที่ยวป่าก่อน
โอ้ย มา
ดูนะคะ เป็นยังไงเนาะเด็กดื้อของเราเที่ยวป่าจ้าลูกเที่ยวป่าจ้า
มาใหญ่ แม่จะไปกับแม่แม่ไม่ยอมรับจะพึ่งไปเลยลูกเดี๋ยวพ่อพากลับอยู่แล้วแหละวันนี้ไม่ต้องตกใจ
นี่ แม่ไม่พากลับบ้านหรอก แม่ไม่พากลับหรอกวันนี้
เอา
แม่จะให้หนูเที่ยวป่า
อย่าแปะเดี๋ยวนี้
ดูนะคะ เด็กดื้อรู้ตัวแล้วว่าวันนี้จะต้องถูกปล่อยไว้ป่าแน่ๆเลย
ใส่ตรงนี้ก่อน
อยู่นี่ก่อนนะลูกเอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกเรียนแล้ว
วันนี้ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนครับผม
กินหญ้าเนี่ยหญ้าเยอะแยะเลยนะคะแม่ๆจ๋าดูนะคะ
หญ้าเยอะครับหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะมากๆเลย
หญ้าเยอะจริงๆครับเพราะว่าพ่อควานมองไว้หลายวันแล้วแหละ
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ แคบๆเนาะช้างโตก็อาจจะผูกไม่ได้เนาะ
ปกติพ่อควานจะขึ้นสูงกว่านี้นะ
พ่อก็ไม่หามีดมาตัดต้นหนามนี่ออกหน่อย
แค่นี้แหละเอาให้นี่หน่อย โดนบ้างอะไรบ้างเนาะ
ดูนะคะ ส่วนคุณแม่ลำไยของเราก็ยังยืนรอ พ่อควานอยู่นะคะ พ่อก็จะผูกไว้ตรงนี้นะคะ ออกเสร็จแล้วค่ะแล้วก็จะไปดูแม่ลำไยต่อนะคะ
อยู่นี่ลูกมาเด้อเบียนว่าบุญละ
คุณแม่ลำไยก็ยืนทานหญ้าแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะเพราะว่าข้างทางก็มีทั้งหญ้ามีทั้งเถาวัลย์เยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ย มาเดี๋ยวตอนเย็นครับ
เพราะว่าหน้าฝนอย่างนี้หญ้าก็จะเยอะแยะเลยค่ะ
อาจารย์อยู่เลยกันอยู่เลย ตอนเย็นช่วงนี้นะคือเราจะปล่อยตามข้างถนนนี้มาให้ทานทางถนนนะครับผมเนาะ
ตอนเย็นเราก็จะปล่อยมาให้คุณแม่กับคุณลูกทาน
ใช่ ดูนางทาน เหมือนอดอยากมาจากไหนเลย
ดูนะคะ ดูคุณแม่ลำไย
โอเคครับเดี๋ยวเราพาคุณแม่ลำไยขึ้นป่าเลยครับผม ปกติพ่อควานก็พาน้องลำไยขึ้นป่าเหมือนกันเนาะแต่วันนี้ เอาน้องแสงไว้นี่แหละ
วันนี้เอาน้องแสงไว้ใกล้บ้านหน่อยนะคะจะเอาเฉพาะคุณแม่ลำไยนะคะที่ขึ้นป่า
ครับ เพราะว่าตรงนี้มันสถานที่แคบ น้องก็โอเคอยู่ ถ้าช่างใหญ่เดี๋ยวจะหักต้นยูคาเขา โอเคครับแม่จ๋าเนาะเดี๋ยวเราตามคุณแม่ลำไยขึ้นป่าเลยดีกว่านะครับผม หรือว่าสถานที่เราผูกจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะ คือได้พักผ่อนในตัวนะครับผมเนาะได้พักผ่อนไปในตัวนะครับผม โอเคครับผม ก็เข้าเขตป่าแล้วเนาะแม่จ๋า <laughs> ก็ วันนี้ก็ พานางเข้าไปลึกอยู่นะครับผมเนาะคือให้สงบเงียบนะครับผม ปกตินะจะมาไม่ได้เลยนะครับผมเนาะตอนที่เราอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะครับผม และอีกอย่างนางก็ตั้งน้องแสงจันทร์ด้วยแหละเนาะตั้งครรภ์น้องแสงจันทร์ด้วยพอขวานก็เลยไม่อยาก ฝืนครับ ถ้าฝืนก็น่าจะได้เลยแหละครับไม่อยากเนาะแต่พอดีช่วงนั้นเราไม่กล้าฝืนนางนะครับผมเนาะ แต่พอช่วงนี้ก็ถือว่าเหมือนนางจะโซด้วยเลยนะครับผมเนาะนางช่วงนี้โซนะครับโซมากๆเลยเนาะ ก็เลยนางก็เลยยอมมาโดยดีนะครับผมเนาะไม่ได้ฝืนอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่า ถ้านางเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮียเฮ้ย ถ้านางไม่ขัดขืนอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะนางก็จะได้ กินต้นไม้ใบหญ้านะครับ ข้างทางนี้ก็เป็นต้นไม้ครับที่กำลังงอกเงยขึ้นมาเนาะ ก็ต้นเล็กๆก็นางก็จะถอนรากนะครับผมเพื่อทานนะครับผมเนาะเป็นยาสมุนไพรไปในตัวนะครับผม น้องช้างเขาจะรู้ดีนะครับว่าต้นไหนจะเป็นสมุนไพรเนาะ ต้นไหน ทานได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผูกน้องช้างเลยเนาะ ก็เข้ามาถึงกลางป่าแล้วนะครับแม่จ๋า ก็ยังมีสวนหญ้าอยู่นะครับผมเนาะสวนหญ้าอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็ จะดูแบบ ยังไงนะ ยังไม่อยากจะมานะครับเพราะว่าน้องแสงมาพร้อมกับน้องแสงด้วยนะครับวันนี้ พอไม่เห็นหน้าน้องแสงครับก็เหมือนจะ ลุกลี้ลุกลนนะไม่อยากจะขึ้นมาแล้วนะครับผมเนาะปกตินางจะมาแบบชิวๆเลยครับแต่วันนี้ก็ยังมี เล็กๆน้อยๆที่แบบ ไม่อยากจะเดินครับไม่อยากจะเดินเนาะแต่ก็โอเคครับไม่มีปัญหาครับผมเนาะแค่นี้ก็ถือว่า ไม่มีปัญหานะครับผมเนาะต่อไปเราก็จะได้พาน้องแสงขึ้นป่าเหมือนกันครับเพราะว่าที่ตรงนั้นมันแคบนะครับผมเนาะที่เราปลูกน้องแสงนะครับ หญ้าเยอะแต่แคบก็ไม่เป็นไรคือให้น้องทานก่อนตรงนั้นนะครับผมเอาแม่ไว้ด้วยไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เราก็จะได้ขึ้นมาพร้อมกันเลยแหละนะครับผมเนาะ ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับผม ก็จะผูกห่างๆกันไว้นิดนึงนะครับผมเนาะ ผูกห่างกันไว้นิดนึงโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะโยนโซ่ลงเพราะว่า เส้นทางตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับมีแต่ ไม้นะครับผมมีแต่ไม้เลย โอเคครับผม โอเคครับผมก็ถึงจุดหมายแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะผูกไว้แถวนี้นะครับผมเพื่อให้กินต้นไม้นะครับผมเนาะรากไม้แถวนี้นะครับก็ยังพอมีหญ้าอยู่นะครับไม่จ๋า พอมีหญ้าให้เล็มอยู่เนาะแต่ก็ช่วงนี้นางก็น่าจะชอบทานต้นไม้ซะมากกว่านะครับผมเนาะ ชอบมาทานไอ้เปลือกไม้นะครับเปลือกไม้เพื่อเป็นยาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ดูจะรักษาท้องนะครับผมเนาะ ท้องไส้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมเดี๋ยวเราตามเข้าไปเนาะ ว่าจะพอมีอะไรให้นางได้ทานบ้างนะครับผม ก็ยังพอได้เล่มอยู่นะครับผมเนาะ หญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับผม สัดเลยสัดเลย ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่เนาะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เนี่ยต้นไม้ใบหญ้านางกินหมดนะครับผม เยอะครับนี่นะครับผม <laughs> ดงหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมดงหญ้าอยู่ตรงนี้สัตว์กัดพื้นเคย ดงหญ้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมเนาะ ก็จะปลูกต้นใหญ่นี่เลยนะครับผม จะได้ถูด้วยถูตัวด้วยนะครับผม ยาเยอะครับไม่จ๋าช่วงนี้หน้าฝนเนาะป่านะครับเนี่ยต้นละโมกนะครับผม ก็ทานนะครับผมน้องช้างชอบทานเลยนะครับผมเขาเรียกต้นโมกนะครับต้นโมกเนาะ ก็หลายๆพันเลยครับหลายๆพันที่เพราะว่าต้นขนาดนี้น้องช้างชอบทานเลยครับต้นเล็กๆนะครับผม จะดึงรากทานหมดเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมเนาะ ก็ถือว่าโอเคเนาะแม่ๆเนาะสำหรับวันนี้พ่อควานก็อัปเดตให้กับพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านได้ชมกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกเลย ที่น้องแสงกับคุณแม่นะครับได้เดินทางขึ้นป่าพร้อมกันนะครับแต่ก็แยกทางกันนะครับผม วันนี้ดูนางก็เหมือนจะคิดถึงน้องแสงเหมือนกันนะครับผมเนาะก็จะพยายาม ให้มาเหมือนเดิมครับผมเนาะให้มาเหมือนที่ตอนที่เขาอยู่ด้วยกันครับผมให้เขารักกันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็น พูดง่ายเป็นสื่อนะครับผมเนาะ <laughs> แทนสื่อให้ด้วยนะครับรัก ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับผมพ่อควานก็เนาะพูดไม่ค่อยเก่งเนาะก็นานๆทีนะครับที่เราจะลงคลิปให้พ่อแม่ได้ดูกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับไลฟ์หน้านะครับผมเนาะตอนที่ว่าพ่อควานไม่ต้องคุมแล้วแหละคือปล่อยน้องแสงเดินตามแม่นะครับผมเนาะก็จะนานหน่อยเนาะก็ดูเวลาและโอกาสนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันไลฟ์หน้าครับขอบคุณครับ